รายการเล่นเอาฮานะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเกม Path of Exile นะครับ ก็ไหนๆก็ทำคลิปไปแล้วเรามารีวิวเผื่อสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้นะ แล้วก็หันเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอยากจะลองเล่นดูนะครับ ก็เกม Path of Exile นะครับ เนื้อเรื่องของเขาเนี่ยจะเกี่ยวกับบนโลกของมันเป็นโลก Path of Exile อะนะ เป็นโลกที่มนุษย์กับพระเจ้าเนี่ย เหมือนเคยมีชีวิตอยู่ด้วยกันมาก่อน แต่แล้วคนธรรมดาเนี่ยก็สามารถเป็น god ได้ โดยผู้เล่นก็คือเหมือนเป็นเขาเรียกว่า exile นะครับก็คือเหมือนเป็นคนที่ถูกเนรเทศมานะฮะ แล้วพอดีเรือเนี่ยมันเกิดอับปาง เราก็เลยมาอยู่ในเกาะ เหมือนเป็นแบบพวกซอมบี้อะไรก็ไม่รู้อะที่เราโผล่มาเลยใน act ที่หนึ่งนะฮะ ส่วนเรื่องที่มันเป็น lore ยาวๆเลยเนี่ย มันก็ถ้าให้เล่าว่ามันยาวมากครับ เพราะว่ามันมีทั้งสิบ act นะ แต่โดยส่วนตัวนะครับ เอาข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องเนื้อเรื่อง ครับ ก็โดยเนื้อเรื่องนะครับ ผมคิดว่าเออเนื้อเรื่องมันก็ดีนะ มีความหมด dark แล้วก็แต่ละ content league นะครับ ก็จะมีความแบบมีเนื้อเรื่องของลีกนั้นๆด้วยนะ ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเออเขาทำค่อนข้างดีแล้วก็ใส่ใจตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ส่วนตัวนะผมให้คะแนนสักเจ็ดละกันในด้านเนื้อเรื่อง ผมมองว่าเนื้อเรื่องเกมนี้มันไม่ได้เน้นอะไรมากนะฮะ คือมันไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเท่าไหร่ แล้วก็ก็รู้สึกว่า เออ ก็ตีๆไปให้ตาย <laughs> คิดแค่นั้นนะ ส่วนเรื่องเนื้อเรื่องแบบลง detail ลึกอะไรเงี้ยเกมมันไม่ได้เน้นมาก แล้วก็ cinematic ในเกมก็มีน้อยมากๆ เรียกว่ามีฉากเดียวเองมั้ง <laughs> ก็เลยคิดว่าเนื้อเรื่องอ่ะผมไม่ไม่ได้เน้นมากนะฮะ เพราะว่ามันก็เป็นเกม free to play ด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดเทียบกับเกมแนว Diablo เนาะ Diablo จะทำเนื้อเรื่องได้ค่อนข้างแบบอินกว่า เพราะว่าเขามี cinematic เยอะ แล้วผมรู้สึกว่ามันจะอินเนื้อเรื่องกับมากกว่า แต่เรื่องนี้เหมือนแบบว่าก็ลงลงไปตีบอยจบๆอะเนื้อเรื่องผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะส่วนตัว โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูกันที่เรื่อง gameplay ครับ โดย gameplay นะครับ ผมรู้สึกว่าชอบในส่วนของตรงนี้มากที่สุด เพราะว่า gameplay เขาเนี่ยจะเป็นระบบ
Wraeclast spoke to you, stripped you of fear.
ลีกอ่าระบบลีกคือ อะไร
I offered the gift of exile,
อ่ะเดี๋ยวผมบอกแนวเกมนี้ก่อนละ กัน
and you used it to reinvent yourself.
แนวเกม Path of Exile เนี่ยมันคือเกมแนว Hack and Slash นะครับ
Instrument.
หรือถ้าเกิดคนไทยบางคนเขาก็จะประมาณว่าแบบเอ๊ะมันเป็นแนวเกมแนวไหน
Today, I ascend to godhood,
ถ้าให้นึกถึงเกมที่มีชื่อเสียงก็คือจะ
and your death
เป็นแนวเกมอ่า
shall pave the way.
Diablo นะ Diablo เนี่ยก็คืออย่างนี้เลยเพราะว่าคนทำเนี่ยเขาเป็นค่ายเก่าของ Diablo สองนะฮะ ซึ่งก็เลยเราก็จะรู้ว่าแบบมันก็จะเป็นแนวแบบว่าอยู่ข้างบนนะนะ แล้วก็ตีมอนเยอะๆอะไรเงี้ยฮะเคลียร์มอนแล้วก็ได้ของ item มาเยอะๆๆๆๆแบบ ฟาร์มอะไรเงี้ย
What drives you, exile?
ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมชอบระบบ
Is it justice?
ของ gameplay มากที่สุด รู้สึกว่า เออมัน
Revenge?
มันมีอะไรให้ทำเยอะมากๆอ่ะ อืม แล้วเกมมันอัปเดตแบบมหาศาลมากๆเลย เกมแนว Hack and Slash เนี่ย สนุกตรงคือสำหรับผู้ใหญ่ก็เล่นได้เด็กก็เล่นดี เพราะว่ามุมมองข้างบนอ่ะ มันไม่ปวดหัวปวดตานะ ผู้หญิงบางทีก็เล่นได้ แต่ด้วยความที่ Path of Exile นะครับ มันอัปเดตตลอด แล้วมันทำให้เกมมันยากยากมากๆทำให้
You have our
ผู้หญิงหรือว่าเด็กหน่อยๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบเล่น เพราะว่ามันมันต้องใช้ความอดทนสูงมาก กว่าจะตีอะไรตายอย่างเงี้ยมันคือเหมือนเขาอัปเดตจนมันเล่นยากครับ ผมก็เลยคิดว่าเกมไม่ได้เป็นมิตรกับผู้เล่นแบบใหม่มาก เออ ก็เลยพยายามจะทำไกด์ผู้เล่นใหม่ออกมา เพราะว่าเกมเนี่ยมันไม่เป็นผู้เล่นใหม่ แต่ว่าก็อยากให้คนมาเล่นกันเยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีภาคสองมา ผมคิดว่าน่าจะอัปเกรดเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยให้มันมันดีขึ้นมากๆนะ อืม แล้วก็ส่วนตัวนะครับ เรื่องเรื่อง gameplay อ่ะ ผมให้ผมให้แปดเลย แต่ว่าหักไปสองเพราะว่าคุณภาพชีวิตในเกมเนี่ยห่วยแตก แต่ก็ไม่รู้ภาคสองเป็นยังไงก็มารอดูกันนะ แล้วก็ที่จะพูดถึงก็คือระบบลีกนะ เกมจะมีระบบลีกคือลีกเนี่ย มันคือทุกสามเดือนเนี่ย มันจะมีลีกใหม่ ก็เหมือนอัปเดต patch ใหญ่อะสามสี่เดือนอะประมาณสามสี่เดือน จะมีอัปเดต patch อัปเดต patch อัปเดต patch เสร็จแล้วปุ๊บลีกใหม่เนี่ยทุกคนจะต้องมาเริ่มจากศูนย์เลย คือมันจะไม่มีการแบบผู้เล่นใหม่มาเล่นแล้วแบบตามไม่ทันอะคือเราต้องมาเริ่มจากศูนย์กันใหม่ทุกสามเดือน แล้วก็พอพอหมายถึงว่าพอจบลีกแล้วตัวเราจะไปอยู่ไหน มันจะมีลีกที่ชื่อว่า standard คือทุกตัวของเราอ่ะจะไปอยู่ในลีกนั้น อืมแล้วก็จะมีลีกใหม่ลีกใหม่มาเรื่อยๆครับทุกสามเดือน แล้วการอัปเดตลีกใหม่ของเกมเนี้ยคือแม่งอัปเดตแบบ โอ้โห คือแม่งแม่งอัปเดตแบบ เหมือนเกมใหม่อ่ะ เหมือนเป็นเกมภาคใหม่แล้วเกมฟรีอะคุณ ผมรู้สึกว่ามันมันทำตรงนี้ดีมากๆนี่คือข้อดีของเกมเลยนะ คือเรื่องเรื่อง gameplay เรื่องระบบเกมนี่แหละ แล้วก็รู้สึกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ นอกจากมีระบบลีกเนี่ยทำให้สนุกสองก็คือลีกแต่ละลีกไม่ซ้ำกัน เอางี้เวลาคุณเล่นเกมอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเกมมันเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็อัปเดตด้วยการแบบเพิ่มเลเวล เพิ่ม damage เพิ่มบอสใหม่ เพิ่มเลเวล เพิ่ม damage เพิ่มใหม่ ผมว่าเล่นถึงจุดหนึ่งมันจะเบื่อเว้ย แล้วมันจะตัน แต่เนี้ยคุณต้องมาเริ่มเล่นใหม่หมดเลยครับกับคนอื่น ยิ่งแบบเล่นออนไลน์อ่ะยิ่งสนุก อืม แล้วก็เกมมันจะเป็นเน้นแบบเน้นฟาร์มของ เน้นแข่งกันวิ่งให้ไปจบบอสมากที่สุด แต่ก็จะมีข้อเสียเหมือนกันนะ อืม แต่นี่เดี๋ยวพูดพูดถึงเรื่อง gameplay ก่อนแล้วกัน โดยโดย gameplay ของเขานะฮะเขาก็จะเป็นแนวแบบเนี่ยนะในในเหมือนในคลิปเนาะเป็นแบบฟันบอสฟันมอนอะไรเงี้ย ก็จะมี map เยอะแยะไปหมด มีเรื่องเรื่องยาวมากเกมค่อนข้างยาวเลย แต่ว่าลีกหนึ่งก็มีประมาณสามสี่เดือน ผมว่าถ้าเล่นดีๆยังไงก็ก็หมดนะ เออ ก็น่าจะจบได้ แล้วก็เอ่อระบบ gameplay นะครับ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับระบบ trade ระบบ guild ระบบ โอ้โห มีเยอะมากๆครับ เกมใส่มาให้หมดเลย แต่บางอย่างเนี่ย ก็เหมือนใส่มางั้นๆแบบกลวงๆครับ เช่นระบบ พี วี พี เกมนี้แทบจะ ไม่
We felt your deed.
แทบจะไม่มีคน พี วี พี เลยดีกว่า มันมันไม่สนุกอะครับ แล้วก็บิวมันยังไม่หลากหลายที่จะมาสู้กันในการ พี วี พี ได้ เพราะว่า คือ พี วี พี เกมเนี้ย damage คือมันต้องทำเป็นหลักล้านนะครับ แล้วคิดดูว่าเลือดในเกมแบบแค่สามสี่พัน แล้วคุณตีเป็นล้านอย่างเงี้ย โอ้โห ตีแป๊บเดียวแบบตายอะคือไม่ต้อง พี วี พี แล้ว ไม่ต้องใช้ step อะไรทั้งนั้น เพราะงั้น พี วี พี เกมเนี่ยผมว่ามันยังต้องปรับเยอะเลย ยังเหมือนมีไปมันงั้นๆนะหรือว่าระบบกิลที่ก็มีคลังให้เป็นเพื่อนกันให้แชร์กัน แค่นั้นเองกิลก็ไม่มีบอสกิลไม่มีอะไรเลย ก็ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียเนาะในเรื่องระบบเกมนะฮะ แล้วก็เรื่องการเทรด เกมนี้ก็มีระบบเทรดนะ เทรดได้ง่ายมากเลย ก็กดคลิกขวาแล้วก็เทรดได้เลย แต่ปัญหาก็คือมันไม่มีตลาดกลางนะ มันจะเป็นต้องไปเทรดในเว็บไซต์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อเสียอีกข้อหนึ่งเลย ที่รู้สึกว่าผู้เล่นใหม่หรือว่า คนที่มาเข้ามาเล่นเกมอะไรเงี้ย มันจะไม่ friendly แล้วก็ไม่สนุกกับเกมนะ แล้วก็ถามว่าเกมอยากเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้เทรดเขาให้เล่นคนเดียว แต่แล้วแต่เกมมันเล่นยากขี้เกียจผมพูดเลยมันยากมาก คือถ้าไม่เทรดเลยเนี่ย มันก็คือเหมือนแบบมันจะมีลีกแบบ solo self farm แบบไม่เทรดกับใครเลย มันจะเพิ่มโอกาส drop ของหน่อย แต่ผมมองว่ามันมันเล่นยากนะ คือถ้าผู้เล่นใหม่แบบไม่มีความอดทนหรือว่าเล่นแล้วรู้สึกมันไม่สนุกอ่ะ มันเสียเวลา แล้วผมมองว่าสมัยนี้เกมมันเยอะแยะไปหมด แล้วคนเรามันก็เลือกได้ครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าทำแบบเนี้ยมันก็จะเป็นดึงแค่ผู้เล่นเฉพาะกลุ่ม ตรงนี้ผมว่าข้อเสียเลย คือผมคิดว่ามันเป็นจุดจุดอ่อนของเกมเลยที่ทำให้มีผู้เล่นของเกมนี้เป็นเฉพาะกลุ่มเท่านั้น คือจริงๆถ้าเกมอะทำเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่กว่านี้ให้ใหญ่อย่างน้อยอะเนื้อเรื่องอะให้วิ่งง่ายหน่อย ให้มันเล่นแล้วมันสนุกหน่อย ผมว่านะ เราจะดึงผู้เล่นใหม่ออกมาได้อีกเยอะเลย แต่ก็เสียงของผมมันก็คงไม่ถึงผู้พัฒนาหรอกนะ ผมมาพูดอย่างนี้ก็เป็นรีวิวข้อเสียแล้วกันสำหรับคนที่กำลังลังเลว่าจะเล่นดีไหมว่า คือประมาณว่าคุณเวลาเล่นเนี่ยนะ คุณจะไม่สนุกเลยช่วง act หนึ่งถึงสิบช่วงเนื้อเรื่อง เพราะว่ามันเล่นยากแล้วมันก็ตีไม่แรง คือคุณจะตีไม่แรง แล้วคุณก็ต้องไปศึกษาบิวแล้วเวลาคุณจะเทรดของเนี่ยคุณก็ต้องเปิดเว็บไซต์อะไรเยอะแยะหมด คือคุณจะเปิดแค่ตัวเกมไม่ได้ เพราะเกมไม่ได้อำนวยความสะดวกตรงนี้ให้เลย ซึ่งต้องพูดตรงๆว่าเกมเนี้ยคุณภาพชีวิตในเกมห่วยแตก อันนี้เป็นข้อเสีย เพราะงั้น gameplay ผมเลยหักไปสองคะแนน เรื่องเรื่องเรื่องระบบเกมตรงนี้นะว่าเขายังทำได้แบบไม่ค่อยดีอ่ะแล้วเรื่อง community ล่ะ อ่ามาเรื่อง community กันนะครับ ก็ commu ของเกมนี้นะ ผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยก็ช่วยเหลือกันดี หลักๆเลยจะมีกลุ่ม Facebook เป็น Path of Exile Community Thailand อะไรสักอย่างนะฮะ กลุ่มนี้น่าจะอยู่เยอะสุดแล้วเกือบสองสองหมื่นกว่านะ แต่ว่าคือเวลาถามอะไรเงี้ยคนในกลุ่มก็จะตอบตลอด ซึ่งผมคิดว่า commu ในเกม community ในเกมนี้ดีมากๆ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยคือฝรั่งเอ่อเขาจะชอบเกมนี้มากๆนะครับ เขาก็จะทำโปรแกรมหรือว่าทำเว็บต่างๆขึ้นมาเพื่อจะมา support เกมนี้ แล้วก็พวกยูทูบเบอร์ฝรั่งก็เยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะมากๆ community มันก็เลยเหมือนค่อนข้างแบบ มันเป็นแนวพึ่งพาและช่วยเหลือกัน อ่ะ แต่ community ในเกมก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปครับ เพราะว่าเกมนี้มีระบบขายของ มีระบบ trade ของถูกไหมฮะ มันก็จะมีพวก scammer หรือว่าพวกโกงอยู่นะในเกม ก็ต้องระวังดูนิดนึงครับเวลาก่อนจะ trade ของ ประมาณนั้น แต่ว่าเมื่อก่อนก็ไม่มีนะ ก็เพิ่งมามีตอนที่มันรวมเซิร์ฟ รวมเซิร์ฟหมดเลยอะเมื่อก่อนเหมือนเซิร์ฟเกาหลีจะแยกไปนะ แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าเหมารวมว่าเฮ้ยคนเกาหลีโกงไม่ใช่อะมันก็มีหลายคนนะ คนไทยก็โกง คนเกาหลีก็โกง ก็แล้วแต่คนทุกประเทศมันก็มีคนโกงหมดนะฮะ เราก็ต้องระวังไว้ อ่า อันนี้หมายถึงในเกมนะ แต่ถ้าเป็นแบบข้างนอกเกมอะไรเงี้ย แล้วก็เกมมันก็จะมี Discord ที เอฟ ที อะไรเงี้ยฮะ คือแบบเป็น community ของฝรั่งที่แบบอำนวยความสะดวกให้เกม เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป คุณภาพชีวิตในเกมมันห่วยแตกครับ เอ่อ พวกฝรั่งคนที่เขาชอบเกมเนี้ยเขาก็เลย เอ่อทำตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่าข้อดีของเกมนี้จะพูดว่าเป็นข้อเดียวเลยก็ได้ คือเกมเนี้ยขยันทำคอนเทนต์ คอนเทนต์เกมนี้มันเยอะมากๆ คือมันคุ้มมากๆครับกับการเกมฟรีเกมหนึ่งที่ คุณไม่ต้องเสียอะไรเลย แล้วคุณมาเล่นคอนเทนต์ฟรีๆทุกทุกสามเดือนทุกสามเดือน ผมบอกเลยนะจากประสบการณ์ผมเล่นมา หกพันห้าร้อย ชั่วโมงไม่เคยเบื่อ เพราะว่าทุกลีกลีกใหม่แม่งปรับตลอด เดี๋ยวปรับ skill เดี๋ยวมี skill ใหม่ เดี๋ยวปรับ skill skill ใหม่ คือมันไม่ใช่ว่าลีกใหม่แล้วก็
Something moves in the mists.
นิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆนะไม่ใช่นะ คือโอ้ลีกใหม่นี่คือแม่งเหมือนเกมใหม่
Something
ซึ่งผมบอกเลยว่าปกติถ้าเป็นเกมอื่นนะฮะลีกใหม่แบบเนี้ยเขาขายเป็น
sinister.
ดี แอล ซี นะ
Thorn.
อ่ะ World of Warcraft อย่างเงี้ย หรือว่า
Rot.
Guild Wars อย่างเงี้ย เกมแบบระบบเกมระบบเกมใหม่อย่างเงี้ยเขาขาย
Plague. And claw.
ดี แอล ซี นะ แต่เกมนี้ไม่ใช่นะ
The affliction spreads.
ฟรีครับ อัปเดตอย่างเดียว อันนี้คือ โอ้โห
It hungers for more.
ผมยอมเลยว่ามันเป็นข้อดีของเขาจริงๆทำให้แบบกลบข้อข้อเสียของเขาทั้งหมดเลย ไม่ว่าเขาจะอีโก้ขนาดไหนเรื่อง trade หรือว่าจะยังไง ไม่สนใจขอให้มีคุณทำลีกให้มันดี แม่งโคตรสนุกครับ
Tread lightly in the wild wood,
คือ เล่นลีกหนึ่งผมก็ เล่นเดือนสองเดือนขึ้นไป แต่บางคนก็เล่นจนจบ
which shifts and bites.
ลีกก็แล้วแต่ อ่า แต่ผมไม่เคยเลิกเกมนี้เลย แต่ถ้าเกิดแบบเกมอื่นเงี้ยผมเล่นถึงจุดหนึ่งก็แบบ
Accept our help,
เออไม่เล่น แล้วเบื่อเพราะผมก็เลิกแบบเลิกถาวรไปเลยก็มียิ่งเกมเก็บเว
the ancient power of the Azmeri.
ลนะ ผมว่าเล่นแป๊บเดียวก็เบื่อละตัน หรือไม่ก็อัปเดตอะไรขี้เกียจรออัปเดตเบื่อละเงี้ย
Beware the spirits that yearn for freedom,
แต่ว่าต้องมาดูกันครับว่า Path of Exile สองอ่ะเขาจะมีระบบอะไรใหม่
and the heart of evil
มาให้เราชื่นชมมากกว่านี้อีก
waits in the dark.
ก็ส นใจเหมือนกันนะ ผมก็รอรอเล่นอยู่ แต่ส่วนตัวก็ เกมนี้แหละชอบมากๆ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยเล่นก็อยากให้ไปลองไปวิ่งเนื้อเรื่องก่อน แล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าไม่ชอบตั้งแต่เริ่มอ่ะ ผมแนะนำว่าก็อย่าไปฝืนเล่น เพราะว่ามันจะไม่สนุกสำหรับคุณ แต่ถ้าเกิดคุณชอบเนี่ย คุณก็หาข้อมูลหรือว่าดูคลิปของผมทำไมที่แบบแนะนำเป็นผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยฮะ ผมทำไว้สิบห้า part เลยนะ เพราะว่าเกมรายละเอียดมันเยอะจริงๆ แต่อย่างที่บอกครับ เกมมันไม่ ถ้าเกมมันมันไม่ใช่สำหรับคุณเนี่ย ยังไงก็ฝืนเล่นก็ไม่สนุกอะนะ อืม แล้วก็อีกเรื่องนึงที่อยากเตือนไว้คือบางคนอ่ะเข้ามาเพื่อจะแบบคิดว่าเกมมันหาเงินได้ ใช่ครับ เกมมันขายของได้เป็นเงินจริงครับ แต่หนึ่งคุณเสี่ยงที่จะโดนแบน สอง ถ้าเกิดคุณอยากขายแบบเป็นอาชีพเลย มันไม่ใช่สนุกครับ มันก็คือการทำงานอย่างบอกเลยว่าไม่ สนุก
What drives you, exile?
อืม โอเค ก็
Is it justice?
จบรีวิวเพียงเท่านี้ละกัน ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นก็ ลองดูครับ อยากให้ลอง อยากให้เปิดใจนะ ลองเล่นดู ถ้าชอบก็ดู part ของผมต่อเลยผู้เล่นใหม่ จะได้เข้าใจว่า เฮ้ย เกมมันสนุกกว่าที่คุณคิดนะ ถ้าคุณเล่นเป็นแล้วน่ะ
We felt your deeds.
โอเค ประมาณนี้นะ ขอบคุณนะครับ ที่กดไลค์กดติดตามกันได้ ครับ แล้วผมสรุปเลยแล้วกันก่อน
But their shockwaves rippled through the void.
ที่จะจะปิดคลิปนะครับ ผมให้เกมเนี้ย เจ็ดคะแนน หนึ่งคะแนนเนี่ยจะหักเรื่องระบบเกมที่มันใส่มาแบบห่วยๆเช่น พี วี พี ระบบกิลหรืออะไรที่มันแบบ
Now you must feel it.
มัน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 ดูแบบไม่รู้จะใส่มาทำไมอ่ะ คือมันมันไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลยกิลก็เหมือนแบบ มีเอาไว้คลังแชร์ของกัน
Your limits will be tested.
แค่นั้นเลยไม่มีอะไร มีมันมีที่ซ่อนกิลด้วยนะ
Break them.
ซึ่งก็ไม่รู้ไปทำอะไร
Do what is thought impossible,
<laughs> ครับผม แล้วก็อีกเรื่องนึงคือระบบ
and the Atlas
พี วีพี ที่คือเขาก็พยายามอัปเดตนะ
will follow.
แต่มันมันไม่สนุกอะครับทำยังไงก็ไม่สนุก ก็เลยรู้สึกว่า เออ ตรงนี้หักหนึ่งคะแนน แล้วอีกสองคะแนนก็คือคุณภาพชีวิตในเกมมันห่วยแตก แบบจะดูบิวจะดูอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปดูใน พี โอ บี เพราะเกมระบบเกมมันดูหาอะไรไม่ได้เลยแต่เกมเขาก็พยายามทำอัปเดตอัปเดตเรื่อยๆนะ แต่คืออัปเดตค่อนข้างช้า ก็มาดูกันเกมมันเก่ามากแล้วครับ เขาก็พยายามอัปเดตให้มันดูทันสมัยมากขึ้น อ่ะ ก็รอดูอัปเดตเผื่อทุกอย่างมันจะดีขึ้นใน พี วี สอง นะครับผม ก็จบรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมก็จะมีรีวิวเกมใหม่ๆออกมาด้วยนะ อีกหน่อยช่องนี้ก็จะจะรีวิวเกมด้วย ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่กดไลค์กดติดตามมาได้
The stars themselves would bear silent witness. How far will you bend before you break?